It's ขอบคุณทุกคน,ท,กคนที่มาร่วมง,งานเราสองคนด้วยนะคะฉาดแค่ดอกไม้ค่ะตอนนี้ฉากลังสวยมากนะคะก็เพลงนี้เนี่ยเราสองคนตั้งใจเลือกมาเพราะว่าหลายคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเข้ากองแล้วก็ผ่านดราม่าก,กันมาก,ก็เยอะจะเป็นนางงามจะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นน,นะคะซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคําว่า LGBTQ พล u สมาอยู่พอสมอควรซึ่งวันนี้เนี่ยเราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอแล้วก็เราสองคนไม่จาเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็อยากจะชื่นชมชาร์ลอตต์ Charlotte, เมื่อกี้ที่ร้องเพลงเก่งขึ้นมากๆเก่งไหมคะ สวยไหมคะขอบคุณชาลอตมากมากที่วันนี้ร่วมมาเป็นเกตพิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะก็่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญแขกพิเศษเาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเรียจะบอกแต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคริปมาหรือเปล่านี่อาจจะบอกไม่ได้คิดมันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆพี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะคอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลยเมล่จะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งหนูเน้นการการะทามากกว่าหนูจะทําให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ ออหนูไม่เคยขออะไรเลยหนูขออย่างหนึ่งได้ไหมได้ไหมคะหนูจะขออะไรช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวสิที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่หรอคะจริงๆถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไรจะปิดไฟทำไมเอ่ย ก็แค่นี้แหละคะ่ะที่จะบอกว่าจะเป็นกำลังใจใพี่ฟ้าเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะวันนี้คุณพ่พอหนูมาด้วยใช่ไหมใช่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ่ะ Hi p ป p า Hi Daddy <laughs> นี่อยู่นี่ Hi she's my sister right now ala, My name is Infa w a l ่ะ and my nickname is <laughs> ฟ้า Love you daddy <laughs> อันนี้คงจะเป็น daddy ตัวจริงนะคะก็อย่างที่ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรได้วยกันมาเยอะมากๆนะคะมันก็เลยมีตลอดระยะเวลา4-5เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะแล้วก็ก็เนาะปัญหาดราม่าุัวรรกต่างๆก็เยอะมากจริงๆแต่ว่าพวกเรา2 2> สองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้<อ>แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคนมีความสุขไหมคะ นี่แหละเนาะขอเสียงบอกมือดังๆให้กับชาลอตออสซินหน่อยค่ะสวยมาก